สวัสดีครับ เจมาโตะกลับมาอีกแล้วนะครับ ไม่เจอกันหนึ่งวันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าคนที่ดูไลฟ์ก็จะได้เจอกันเกือบทุกวันนะครับ ถ้าไม่ติดงานหรือว่าไม่ป่วย หรือว่าไม่ว่างก็จะ ไม่ขาด stream นะครับ สวัสดีหลังจากที่พักไปหนึ่งวัน แต่ว่าไม่ได้พักของขายนะ ถึงเมื่อวานจะไม่ได้ลงคลิป แต่ว่าก็มีของใหม่เข้ามานะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ วันนี้ก็จะมีของใหม่เข้ามาอีกเหมือนกันนะครับ เป็นปืนใหม่สองปืนซึ่งจะบอกว่าปืนรอบนี้เนี่ยมีการันตีด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ในตู้สุ่มแปดที แล้วก็จะมีการคุยกันเรื่องใจที่มีหลายคนถามมาเหลือเกินว่าทำไมใจจะเป็นของแร่ทำไมแล้วทำไมถึงแบบอยู่ดีเป็นของแร่ทำไมบางทีไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ อ่าอะไรก่อนดี ตู้สุ่มแปดทีก่อนนะครับ ตู้สุ่มแปดทีรอบนี้เนี่ยก็จะมี skin ปืนใหม่สองปืนนะครับ แล้วก็จะมี skin กระเป๋าอันเก่านะครับ ลิงตีฉาบ มาเปิดลิงตีฉาบให้ดูก่อน อยู่ในว่าลิงตีฉาบ Hello เป๋าลิงตีฉาบหาย นี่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 นะครับ Monkey Cracker นะ อันนี้เลเวลหนึ่ง น่ารักนะ นี่เลเวลสอง และอันนี้เลเวลสาม เลเวลสามลิงหน้าขดจังนะ นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้สุ่มแปดทีเช่นเดียวกันนะ ส่วนปืนนะ รอบนี้ก็จะมีสองปืนด้วยกันที่มาในตู้สุ่มแปดทีนะครับ ก็คือตัว เอ็ม เอ จี เจ็ด นะ หรือว่าซองจูบหน้า คือไม่เข้าระยะจูบหน้านี่ยิงยากเหลือเกิน กับอีกอันนึงนะครับ ก็คือตัว Parafal นะครับ Parafal ตัว Shark Parafal ฉลามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขอเปิดโพยแพรบนะ เปิดโพยแพรบ ชิบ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  อ่ะโอเคมานะครับ เริ่มกันที่ปืนพาราฟาวก่อนละกันนะครับ ปืนพาราฟาวจะเป็นปืนรองนะครับ ปืนหลักจะเป็นปืน เอ็ม เอ จี เจ็ด นั่นเอง ซึ่งพาราฟาวตัวนี้ต้องบอกว่า stat ดีนะครับ แล้วก็ปืนสวยด้วยนะ นี่เป็นลายปลาฉลามเห็นไหม น่ารักมากนะ ตัวนี้จะบวกอัตราในการยิงหนึ่ง ความเร็วในการ reload หนึ่ง แล้วก็ลบ magazine นะครับ ซึ่งอัตราในการยิงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า magazine ก็จะน้อยลงไปนิดนึงแลกมาด้วยความเร็วในการ reload ที่เพิ่มขึ้นนะสำหรับตัวนี้เรียกว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะ ส่วนปืนอีกปืนหนึ่งนะครับ ก็คือปืน เอ็ม เอ จี เจ็ด เอ็ม เอ จี เจ็ด อยู่ที่ shotgun นี่ตัวนี้ เอ็ม เอ จี เจ็ด ตัวนี้เป็นตัวสีม่วงตัวแรกนะครับ ซึ่งสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วย นี่เป็นลายน้ำ มีฟองปุดๆและ มีคลื่นน้ำ ลายฉลามเหมือนกันลายเดียวกันนะครับ ฉลามยิ้ม นี่ นะ ตัวนี้จะบวกระยะสองนะครับลดแม่นยำและเพิ่มเจาะเกราะก็จะทำให้เป็นปืนที่ยิงแรงนะครับนี่ตอนนี้ปืน เอ็ม เอ จี เจ็ด ที่มีก็จะมีตัวนี้บวกระยะบวก magazine นะครับบวกระยะบวกความเร็ว reload บวก damage บวก magazine แล้วก็ตัวนี้นะครับบวกระยะสองเจาะเกราะหนึ่งลดแม่นยำซึ่งต้องบอกว่า damage กับเจาะเกราะเนี่ยถ้าศัตรูใส่ เกราะสักเลเวลสองขึ้นไปเนี่ยมันจะ เจาะเกราะจะแรงกว่าแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเล่นไม่ว่าจะเป็นโหมด สี่ วี สี่ นะครับหรือว่าเล่นแบบกลางๆเกมขึ้นไปเนี่ย ปืนตัวนี้ก็จะยิงแรงกว่าปืนตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าต้นเกมคนไม่มีเกราะเนี่ย damage มันจะแรงกว่า ซึ่ง status เจาะเกราะนี้ต้องบอกว่ามันได้ผลสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือมันจะทำให้เกราะเขาแตกไวขึ้นอย่างที่สองคือคนที่ใส่เกราะจะโดนยิงแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใส่เกราะมาเจออันนี้ไปแรงกว่าตัวบวก damage แน่นอนนะ ใครอยากสนใจนะครับสำหรับสองปืนนี้อยู่ในตู้เดียวกันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบเจ็ด เป็นระยะเวลาเจ็ดวันด้วยกันในตู้สุ่มแปดทีซึ่งราคารวมกันนะครับก็จะไม่เกิน สองพันสอง เพชรนะ สองพันสอง เพชร เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง สี่ เก้า สอง สี่ เก้า สาม สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า แล้วก็ ห้า เก้า เก้า นะครับทั้งหมด สองพันสอง เพชรเท่านั้นสองปืนถาวร สองพัน เพชรนะครับ ต่อมาเรามาคุยกันเรื่องใจนะครับมีคนถามกันมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตัวละครใจนะครับความจริงนอกจากตัวละครใจแล้วเนี่ยหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับตัวใจนะครับยกตัวอย่างเช่นไอซวอ ก็จะกลายเป็นของแรเหมือนกันนะครับไอซวออยู่ ไอซัวใจคือไอซัวอันนี้นะครับ ความจริงอินเดียจะอ่านว่า J นะครับ J A I เขาอ่านว่า J นี่ ก็จะเป็นของ rare นะ ตัวละครใจก็จะเป็นของ rare เช่นเดียวกันซึ่งต้องบอกว่าตัวละครใจเนี่ยเป็นตัวที่ดีนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ถึงความดีของมันนะตัวละครใจเนี่ยเมื่อยิงศัตรูล้มไม่ต้องยิงตายนะยิงล้มจะเติมกระสุนให้อัตโนมัติ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ magazine นะครับ อ่าบางคนบอกอ้าวดียังไงพี่อาร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ magazine ผมก็ต้องมีกระสุน ไม่ใช่ครับ อ่าใจไม่จำเป็นต้องมีกระสุนใน กระเป๋า ถ้าน้องสามารถยิงคน down ได้สมมติว่าปืนน้องมีสามสิบนัดน้องยิงคน down ภายในสิบสามนัด กระสุนน้องจะกลับมาเต็มสามสิบนัดอีกนะครับเพราะมันจะ reload กระสุนให้สิบสามนัด ถ้าปืนน้องมีสิบนัดมันจะ reload ให้สี่นัด ยกตัวอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องยิงสามารถยิงคน down ได้ภายในกระสุนที่ ยังไม่ถึงของใจอ่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ magazine น่ะมันก็จะรีมาเต็มให้ตลอดแล้วข้อดีคือมันรีมาเต็มโดยไม่เสียอ่ามันรี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เสียแอนิเมชันการ reload เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปเจอศัตรูแบบสองคนสามคนเรายิงตัวแรก down ปุ๊บกระสุน reload ยิงตัวสอง reload ยิงตัวสาม reload โดยที่ไม่ต้องมาแบบเอ้ยชักปืนใหม่อะไรเงี้ยนะครับทำให้ตัวนี้มันสามารถเข้าไปบวกกับศัตรูได้หลายคน ซึ่งข้อดีข้อเสียนะครับก็มีนะครับข้อดีของใจคือไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการเก็บกระสุนในกระเป๋าเราสามารถไปเก็บ ice wall เก็บยาได้เยอะขึ้น ข้อเสียของใจคือ ถ้าเรายิงศัตรูไม่ down กระสุนที่อยู่ในกระเป๋าบางทีเราอาจจะไม่พอ เทียบกับพาโลมานะครับเราต้องวิ่งไปหากระสุนเพราะพาโลมาเนี่ยเก็บกระสุนเพิ่มขึ้นได้แต่ว่า มันก็จะหนักกระเป๋านะเพราะฉะนั้นแล้วแต่เราว่าเราเป็นคนที่ยิงคน down บ่อยหรือเปล่าถ้ายิงคน down บ่อยพี่แนะนำใช้ใช้ใจแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงคนไม่ค่อย down หรือเราต้องไปเจาะ ice wall เยอะๆก็ใช้พาโลมาก็ได้นะครับ แต่ใจจะเป็นของ rare นะครับหลังจากหมดสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนเจ็ด ใจก็จะกลายเป็นของ rare ซึ่งหลายคนชอบถามว่าเอ้ยทำไมบางอันเป็น rare บางอันไม่ rare นะครับต้องบอกว่าของที่เอา collab มาทุกอย่างครับไม่ใช่ว่าจะเป็นของ rare หมดนะครับอันไหนที่เป็นของ rare เนี่ยพี่ก็จะบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นของ rare นะยกตัวอย่างเช่น Street Fighter Ragnarok นะครับ เอ่อ One Punch Man แล้วก็ Attack on Titan พวกนี้ก็เป็นของ rare ไปหมดแล้วจะไม่กลับมานะส่วนของบางอย่างเช่นแบบเอ้ยใจหรือว่าทรชนคนปล้นโลกนะหรือแมคลาเรนเนี่ยอนาคตมันจะเป็นของ rare แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นมันก็จะยังกลับมาขายได้เรื่อยๆอยู่จนถึงวันที่พี่บอกว่าเอ้ย เป็นการขายรอบสุดท้ายแล้วนะใครพลาดไปรอบนี้ก็จะไม่ได้แล้วอย่างใจตัวเนี้ยจะเป็นการขายรอบสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครพลาดใจไปหลังจากหมดสิ้นเดือนเจ็ดน้องจะหาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็จะมีของ collab บางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ของ rare เลยเช่นยกตัวอย่างแบบชุดพี่ตูนนะครับหรือว่าชุดแฟกโฟนะครับชุด พี ทู พี นะพี่โต้ง ทู พี พวกนี้ก็จะเป็นของที่ ไม่ได้ rare เป็นการ collab แต่ว่าไม่ได้ rare ก็สามารถขายได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น บางคนอาจจะงงว่าทำไมเป็นของ collab เราไม่ rare เป็นของ collab บางที rare นะครับ ตามนั้นนะครับตามนั้นถ้าอยากรู้เรื่องของ rare เพิ่มเติมไปดูได้ที่ YouTube ตอนที่ เก้าสิบเก้า นะครับย้อนไปดูได้ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมขอบคุณครับบ๊ายบาย